หาจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
จริง
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ยอุ้ย
อะไรอะไร
ทำอะไรเนี่ยอะไรวะ
ตั้นไม่เอาอย่า
อุ้ยปอย
อย่าเพิ่งถ้าสมมติไอ้นั้นน่ะเป็นอะไรสักอย่างอะที่แบบน่ากลัว
แก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร โอ้ย โอ้ย
ตามมาตามมา
ไปเร็วไปเร็ว
เร็ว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 เสียงดังเสียงดัง ลงลงเลย
ลงไปทีละคนด้วยนะ
เอ้ย อ้าวประตูเปิดอยู่นี่ แล้วเราจะมาทางนี้ทำไม
กับบัวนั่นแหละพามา
อ้าวโทษหนูอีกโทษหนูอีก
เธอแหละให้เรามาทางนี้ทำไมอ่ะประตูก็เปิดอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรนะยังไงก็มาทางนี้แหละ
อ๋อใช่อีกอย่างอะโรงเรียนมันก็ปิดแล้วไงคิดว่าประตูมันล็อกอะพวกเราก็เลยมาทางนี้
เพราะเธอคนเดียวที่ทำให้พวกเราเดือดร้อนอ่ะเพราะเธอลืมโทรศัพท์ไง
เออน่าเราขอโทษเข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็ออกมาแค่นี้เอง
เอาพรุ่งนี้ก็ได
ใช่
้
ไม่ได้แล้วถ้าเราไม่เอาไปอ่ะเราโทรหาแพงไงอ่ะจะเล่นเกมกับแพงไงอ่ะ
เออเอาก็เอาช่วงนี้คนกำลังมีความรักอยู่ไป
ไป
เหม็นความรัก
มุดขึ้นจอ
โอ้ โอ้ย
ไม่มีคนอยู่แล้วมืดมาก
เสียงอะไรอะ ไป รีบไปเอาโทรศัพท์แล้วก็รีบกลับ
แล้วอยู่ตรงไหนอะพาไปเลยดิ นำไปก่อนเลย
เลย ก็เป็นคนลืมเอาไว้เองนี่
โต๊ะไหนอะ
เปิดดู เปิดดูเลย
ไม่มีอ่ะ
นี่มันเงินใครเนี่ย
ไม่มีอะตั้น
ไม่เป็นไรเราขอ
โต๊ะใครเนี่ย
เราว่าน่าจะเป็นของเสี่ยหมีแน่เลย
เออใช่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 
รวยซะขนาดนี้
เฮ้ยอยู่โต๊ะไหนนี่
คิดดิ
เธอเดินไปโต๊ะใครล่าสุด
ทุกโต๊ะเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่ะต้องดูทุกโต๊ะเลยเหรอ
เลือกมาสักโต๊ะหนึ่งเปิดเอา
ตัวนี้ก็ได้ โอเคก็ขนม
ซ่อนขนมไว้ด้วย
หาจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
จริง
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ยอุ้ย
อะไรอะไร
ทำอะไรเนี่ยอะไรวะ เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยไปกลับไปดีกว่า
ไปเร็ว
เราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
น่ากลัวเนาะ
ใช่ไหม
ยิ่งตอนเย็นๆอ่ะ
เดี๋ยวแกทำนะ
เฮ้ย
ได้ยินอะไรไหมเมื่อกี้
เฮ้ย
ทำไมมันขยับได้ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ปะ
ใช่ มันคืออะไรวะ
ไม่รู้เราจะรู้เหรอ
นั่นดิ
งั้นเราขอลองแกะได้ปะ
บ้าเลยไททันมันไม่เห็นหรอว่ามันมีสายสิญจน์อยู่อะ
อาจจะไม่สายสิญจน์หรอกอาจจะเป็นเชือกสีขาวธรรมดาก็ได้ที่มันขยับได้อะอาจจะเป็นสัตว์ข้างในก็ได้นะและถ้าเป็นแมวถ้าเราไม่ช่วยมันอะอาจจะตายก็ได้นะรีบแกะเร็ว
ฮะเธอคิดว่างั้นเหรอ
เออ
ตั้นไม่เอาตั้นอย่า
อุ้ย บอย
อย่า
จะแกะ
ถ้าสมมติไอ้นั้นน่ะเป็นอะไรสักอย่างอะที่แบบน่ากลัว
อะไรล่ะที่มันน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
ระเบิดระเบิดอะไรอย่างงี้เนี่ยอย่าเลยหรือจะเป็นของขลังก็ได้
มันไม่มี
ใช่บอกแล้วมันคือสายสิญจน์น่ะ
อะไรจะ
เขาบอกว่าถ้าสมมติเห็นอะไรแปลกๆอะห้ามทัก
ก็ไม่มีอะไรแปลกนี่นอกจากกล่องกับเชือก
เอาเลยเอาเลยแกะแกะเลยเธอคิดว่าแน่
แต่ระวังนะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันต้องเป็นสิ่งชีวิตอยู่นั่นแน่ๆเลย
ลองแกะดู
แกะไม่ออกว่ะ ออกดิ นี่ไงไก
โห
โอ้จริงเลยดิ
โต๊ะใครเนี่ยบังเอิญมีด้วย
แทงเลย
ตัดแล้ว
ตัดเลย
แล้ว
ระวังนะ มันอาจจะกัดก็ได้นะ
อะไรกัดเราไม่กัดหรอก
ก็แมวที่ไททันว่าไง
แทงเลย
ใครเหรอ
เฮ้ย เออไม่ใช่อ๋อนึกว่าแทง
ไม่ถึงตัดอ่ะ
เรียบร้อย
อุ้ย
มาทีนี้แหละ
เปิดดีๆนะตั้นระวังตัวนะ เฮ้ย
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
อยู่บนนี้ เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรอ่ะ not the end
บ้าไม่ใช่ not the end มันอ่านว่า not dead
not dead
Not dead ที่เป็น ขนมของกินป่ะ
นั่นมันเคฟ
เอาเหรอ
โอ้ย
Not dead ที่มันเป็น
ที่มันเป็นคลื่นป่ะ
นั่นมันเวฟ
อ้าว
อันนี้อ่ะ not dead ที่แปลว่ายังไม่ตาย
เฮ้ย
ยังไม่ตายด้วย
เฮ้ยแล้วมัน
เฮ้ย แมวหรือเปล่าแมวห่อของขวัญ
บ้าแล้วของมันก็เป็นของเอ้ยบ้าเหรอ
ก็
แต่นี่มันไม่ดูเหมือนมันไม่ถ้ามันคือแมวมันจะไม่ดูเหมือนน้องไก่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
น้องไก่ เออจริงด้วย
แต่มีหน้าว่าน่ะมันไม่ดูไม่เหมือนน่องไก่นะมึงว่ะ
มันคืออะไรอะ
แมวเหรอ
มันดูเหมือน เด็กอะ
เฮ้ย
พี่เธออย่าพูดงั้นสิหนูกลัว
อะไร
ลองแกะดู
เอา
เธอแกะเธอแกะเธอแกะ
ได้ ดึงเลยไหม
เอาจริงดิ
เฮ้ย not dead เฮ้ย
เฮ้ย มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเสียง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันหายอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย เสียงมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมเสียงอยู่ใกล้ๆอ่ะ อะไร
วัววิ่งวิ่งเริ่ม
โอ้ย โอ้ย เอ้า ตุ๊กตาหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เสียงใครวะ เอ้าพี่บัว บัว บัว
ไททันเหรอ
ก็ใช่พี่บัวเตะผมมาเนี่ย
ก็ เมื่อกี้อ่ะมันมีไอเด็กตัวนั้นน่ะมันนั่งบนตักไททันน่ะไอ้ตุ๊กตาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่บัวแต่ที่ผมรู้ๆอ่ะมันไม่อยู่ที่ผมแล้วเมื่อกี้
แน่ใจนะว่ามันหายไปจริงๆอ่ะ
ใช่
แล้วมันจะหายไปได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วเราด้วยเราด้วย